สบายดีป้าลุง
มาสิ
สบายดีสู่ทุกคน
มาสิมา
สมองสุบอน
มันย่างมาสิ
เด็กก็กำมับจำซองน้องดำคือเก่า มื้อนี้เฮาก็สิมาเกลือเป็ดอยู่คอก
เป็ดตัวนี้คือบ่ได้เข้าเนาะ
มันบ่แม่นเป็ดใช่มั้ง เป็ดมันมีหลายโตเด้อป้าลุงเอ้ย
เป็ดพระเจ้า
บ่แม่น 30ปลาย คันเป็ดน้อยนะ
สบายดี
สบายดีป่าลุง
เกลือเป็ดเป็ดก็บ่ได้หลายปานใดดอก10กว่าโต
นี่เป็ดน้อย
เป็ดน้อยอันเด้ เป็ดน้อยผู้จังน้อยมันก็ใหญ่
จอ
อย่าไปบายมันให้มันกินเหยื่อ
ย คิดจอย
อย่าไปใกล้เลย โอ้เข่าได้ใช่นะ
เป็ดคือเมาได
นะตัวนั้นมันบ่เข่าฉันนะ
นี่
ไล่มาสิ
นิ่มไรปะ
โอ้พูดนะตัวนั้นนะไล่ป้องมา ป้องมา ป้องมา
อีเดี๋ยวนะ บ่ไป เงียบหาใหม่ดู มีไปนี่นี่ไปลงเลย
หยุด
เป็ดตัวนี้บ่เข้ามันออกได้นู่นแต่ว่า
ไล่ไป ไล่มาเข้าไป
เป็ดตัวนี้มันบ่เข้าคอก อ่ะ อ่ะมันบ่แม่นเป็ดจุมเฮานะ
ก็แม่นนั่นแหละ
มันก็บ่เข้าซะ
เอา มันหกนะมันเป็ดสิใช่นะ
มันครบอยู่ว่าเป็ดน่ะ
2 4 6 เป็ดใหญ่เป็ดแปดโต2 4
เช้าเช้า
6ใช่ละเป็ดตัวน่ะ
จักไปซะแหละ
ไปทางใดใช่
โอ้ปล่อยมันกินแล้วบ่
รัดไหม
และ กินห้ามบ่ เป็ดน่ะมีอยู่2 4 6 2 4 6 8 2 4 6 8โอ้ยนับบ่ได้บ่รู้มันย่าง
มันบินออก
ถ้ามันยืนนิ่งนี่นับได้ เป็นคอกเป็ด เป็ดเรามีอยู่ นับบ่ได้เลย เป็ดมี20โตวเป็ดใหญ่8โตว
เป็ดตัวนั้นมันบ่กินนะ มันเป็นหยังมันคือบ่กิน
ไม่มันอิ่มแหละ ฮะ
หามันได้เดินก่อน
เป็ด อันนี้เป็นสวนไปเลย คนละฝั่งน้ำมันก็บ่ได้มี มันก็บ่ได้ติดกันกับน้ำเป็ด มันนูนเนาะปลูกข้างเตา กินก็บ่เป็นหยังบ่เลยเพราะว่าน้ำมันบ่ได้อ่างเด้ มันบ่ได้อ่างคือน้ำเป็ดเนาะ อันนี้มันสิเป็นน้ำหดรดน้ำฝนตกลงมาแล้วมันไหลลงมาใส่น้องตัวนี้ลง กินได้เนาะผักกาด นี่เป็นกอกเป็ด เห็ดแบบ ตะนางนี่เอามาอ้อมรถลงเลย
นิ่มไปยังนั่นน่ะไปหาเห็ดไปทั่วหา
นี่ไม่รู้ว่าเป็ด ไป พ่อพ่อจะเห็นยังลุงเอ้ย เบิ่งนำกันพี่น้อง ยังน่าเนี่ย ปลาซิว ปลาซิวกับปลา มีกระตาใหญ่ด้วยเลย ปลาขวากับหก นี่ของไส้พี่ของไส้
2 4 6 8เนี่ยสองตัวไปทางใด
ตา ไหนนี่เด้เป็ดน้อยไปลง
ดีก็
มี10โต
บ่เห็นสองตัวคือตัวหนึ่งมันเห็นตัวหนึ่ง
กีบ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  กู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 กีบกีบกีบ เดี๋ยวไปใส่ตัวหนึ่ง
ปลาอีกเก็บอยู่
ฮี
แล้วฉันว่าผมว่าเกลือ
อันนี้ตัวหนึ่ง เอามันเนี้ย เอามันมากินเนี่ย น่ะ อีเป็ดเป็ดน้อยแบบ10โต รวมกันก็เป็น30โต
นี่ตัวมันบอกกินมะนาว
แบบรถ
เบ่งกระลุง ฮะ ไปเด็ก
นี่ไปเลยบ่อุ้ยอันนี้เป็นอันนี้งาม มันใหญ่งามนะงาม
ไป
อย่าจับอย่าจับ ไปรถ
มันบอกอยากกินด้วย ไปเลยไปเลยไปเล
โอ้ย
ย
กินแล้วก็แตกย้ายๆระบาดนี่ โอ้ยไปลง
หูไปหูเลย
บรรยากาศ บรรยากาศ
ดี
บรรยากาศดีๆนะตอนนี้
เออ ไป
เสียงดังเป็นหวัดลุงเอ้ย จะเป็นบรรยากาศใน บ้านลุงเอ้ย มันก็ตกเขาก็เศร้า สิเป็นไรนะ ปะลู มันนี่ก็ได้สมมาประกวดแล้วนะปะลู คลิปหน้าพรใหม่ อย่าลืมพาเบิ่งหมอกส้มนะเด้อ มาเบิ่งสีดาคนปะลูเลยก่อนจะไปคลิป สีดา ไปแล้วสวัสดี ไปสีดาประตูคำบ๊ายบาย